โรงเรียนวัดท่าไชยประชานุกูล และวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง ผนึกกำลังลงนามความร่วมมือสถานศึกษาจัดโครงการห้องเรียนอาชีพ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง ร่วมจัดการเรียนการสอนในสาขาวิชาต่างๆ ได้แก่ คอมพิวเตอร์ธุรกิจการบัญชี ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างเครื่องยนต์เล็กและช่างเชื่อม มีนักเรียนรุ่นแรกที่จบหลักสูตรไปแล้ว จำนวน หกสิบ คน เป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้านอาชีวศึกษาตามความถนัดและความสนใจแก่เยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยเป็นการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาอาชีวศึกษา และหน่วยงานเอกชน รวมทั้งเครือข่ายรัฐในการร่วมกันในด้านการจัดการเรียนการสอน การฝึกประสบการณ์ และพัฒนากำลังคนให้มีความรู้พื้นฐาน รวมถึงทักษะด้านอาชีพ พร้อมคุณภาพและคุณธรรมควบคู่ไปด้วย ความมุ่งหวังของการจัดการศึกษาห้องเรียนอาชีพ คือ การให้ผู้สำเร็จการศึกษาห้องเรียนอาชีพ มีทักษะอาชีพเด่น เป็นคนดี มีงานทำ เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ต่อไป สนใจสอบถามรายละเอียดโครงการและติดตามข่าวสารดีๆ ได้ที่เพจเฟซบุ๊ก โรงเรียนวัดท่าไชยประชานุกูล